นี่รอบไหนวะ
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสินค้านะครับผมเป็น
สำหรับตัวนี้จะเป็น DUX60 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น เครื่องมือตัดหญ้าตัดแต่งพุ่มแล้วก็ตัดเลื่อยโซ่ครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนอะแดปเตอร์ตามใจชอบครับ ซึ่งเราก็จะมีตัวนี้วันนี้เราจะมาโชว์ตัวเลื่อยโซ่ครับ ที่เป็นเลื่อยโซ่ แล้วก็
สำหรับตัดกิ่งในที่สูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อครับ
เป็นก้านต่ออ๋อครับผม
ใช่ครับปกติมาของเครื่องครับ เครื่องก็อยู่ในลักษณะนี้ เป็นความยาวประมาณ 2 เมตร ซึ่งจะมีตัวเสริมเข้ามาในตัดในที่สูงๆนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้สูงเพิ่มมาจะเป็น 3 เมตรครับ
ครับ
ซึ่งจะสะดวกสบายในการไม่ต้อง
อ๋อความยาวรวมกันประมาณ3 เมตรคือสามารถตัดในที่สูงได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม โอ้สะดวกสบายมากนะครับ ได้เลยเอาเลย